โอ้ย นอนลูกนอนนอนนอน นอนเอ เอเอ แม่ แม่เอเอ เอเอลูกเอเอามาเอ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 ลูกเอ เอเออนอนลูกนอนโอ้เชงเชงลูกเชงโอ้เชงเชงเชงลูก เอเอ นอน ห่วงใช่ไหมหนูห่วงเอเออุ้ยขึ้นนิ่งเดี๋ยวมานิ่งตั้งเลย นิ่งตั้งเลยอย่าดิ้นนะลูกเอเออย่าดิ้นอย่าดิ้นเอโอ้ยเอเอลูกเอเอเดี๋ยวหนูห่วงหนูห่วงโอ้น้องชอบโอ้หลับนะลูกนะหลับนะ หลับนะอู้เด็กน้อย โอ้ยายโยงจะมาเบิ่งหลานเจ้าดูนี่มาเบิ่ง เออมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง มึงเคยชอบแบบมาดู โอ้แล้วหนอ เสียงกอมเสียงกอมเสียงกอมอ๋อแล้วหนอ
ชงนมมาลูกชงนมมา
เออชงนมชงนมชงนมเอ๊ะลูกชงนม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 
โอ้จะเป็นเนาะเฮ็ดบาปลูก
ลองเพลงก่อนเดี๋ยวเกซี่ลองเพลงก่อน
โอ้จะเป็นมึงเฮ็ดไปได้มันตัวอย่างตัวเดียวเนาะโอ้ยบักอันนี้แหม
ชอบเป็นลูกเพลงก่อนโอ้ย เออคือนอนดิ่งเดี๋ยวมาก็ชอบอยู่นะอยู่นะ หนูน้อง น้องนอนเปลูกโอ้ข้าวเหนียวชอบข้าวเหนียวชอบข้าวเหนียวชอบลูกข้าวเหนียวชอบนอนเปโอ้ยคือนิ่งแต่เอาแม่มันนิ่งไปเลย มันสงสัยมันชอบ
ต้องใส่มืออื่นต้องเฮ็ดเอาอีกโอ้เอานอนอีกแล้ว
สงสัยมันชอบว่ะ ชอบแบบนี้เหรอ เดี๋ยวเอ้ยโอ้แล้วเห
บักอันนี้แหม
เอามันขึ้นนอนนิ่งมึงมาอีกทีบนเหนียว
นอนบาด
เนอะ หนูชอบจริงๆเหรอลูก เบื้องหนามันน่ะหนูชอบไหมลูกชอบไหมชอบชอบ โอ้โอ้โอ้ขาเอาลูก แม่แม่ ออกเหรอลูกออกไม่ได้เหรอโอ้ไร โอ้ย
A few moments later.
อีสากสากมานี่เดี๋ยวพ่อจะกล่อมลูกนอนลูกเดี๋ยวของเล่นให้เอาของเล่นปิ๊บปิ๊บ ของเล่นปิ๊บปิ๊บให้ เขาสากมันแพ้ของเล่น เขาสากมานี่เขาสากมานี่ เขาสากมันแพ้ของเล่น เอาปะเอาปะถ้าเอาให้พ่ออุ้มเอาให้พ่ออุ้ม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  หนูมาขึ้นเนี่ยพ่อจะเอาหนูนอนเปมาเชงเชงมาเนี่ยจริงจริง เอาปะเอาให้พ่ออุ้ม เอ้ย นอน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 ลูก เออนอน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 อึ๊บหอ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 อ่ะเอเอลูกเอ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 อ่ะข้ามข้ามของเล่นข้ามของเล่นอ่ะข้ามของเล่นเอเอลูกเอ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 ลูกเอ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 สากสากเอเอสากเอเอพ่อจะให้หนูนอนเปเดี๋ยวพ่อร้องเพลงก่อนพ่อร้องเพลงก่อนเดี๋ยวพ่อร้องเพลงก่อน เอเอ สากนอนลูกโอ้เชียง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 โอ้ดอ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 สักนอนเปสักนอนเปถ้าสักเขาชอบนอนเปนะครับทุกคนอาจจะไม่รู้เนี่ยคือน้องชอบนอนเปแต่น้องอาจจะเขินกล้องอยู่นะเดี๋ยวเอาเดี๋ยว เอเอว้ายมันจะตีลังกา มันจะตีลังกา เอเอลูกอ่ะเอเอก่อนเอเอ เอเอ
มาแล้วมาแล้ว
อีโตไลอีโตไลมาอีโตไลอีโตไล เราต้องรอเขาสวย
ข้าสวยข้าสวยนอนเปย์ไม่รู้ข้าสวยข้าสวยมานอนเปย์ข้าสวยมานอนเปย์ข้าสวยนอนเปย์
เอเอลูกมาเอ
เอ เอ สวยชอบนอนเปย์ไหมข้าสวยชอบนอนเปย์
อุ้ยเขาสวยมันนิ่งมากเลยนะ สวยมันนิ่งมากเลย สวยนอนเปย์เป็นลูกสวยนอนเปย์ได้นี่ไม่กัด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 ลงเองนะ ลงไป ลงมาเร็ว ลงมาเร็ว ลงมา อีอ้วนลง อ้วนลงลูกอ้วนลง อ้วนลง อ้วนลงมึงเบิ่งเมียมึงดูปึกอ้วนลง อ้วนลง
เฮ้ยกูสิลงจังไหนวะกูสิลงจังไหนวะกูกัดแม่งให้ขาดเนี่ยกัดกัดให้ขาดกัดให้ขาดกัดให้ขาดกูสิลงให้มันได้อึ๊บอึ๊บ นี่อู้ไม่ย่ายกูสิกัดแม่งขาดล่ะขันบ่เอาลงนี่ขันบ่เอาลงขันย่ายบ่เอาลงกูสิกัดแม่มันขาดมึงละอู้นี่
อีสากไปแล้วอีสาก
พ่อดูขาซีนเลยพ่อ
สากน่ารักจังเลยลูก แม่มันกัดอีหลีได้นี่แม่
โอ้ยบ้านกูสิตกบ้านกูสิตกบ้านกูสิตก บ้านกูสิตก บ้านสิโอ้ยบ้านมาเสียวดูโอ้ย
ว้า
บักบ้านเฮ็ดหนูเองนะยายตกดังเอฟโลดโอ้ย เกือบเป็นใส่ไหลว่ะเมื่อกี้นี่
ขาด อูขาด อูขาด อูขาดว่ะ อูขาดมึงน่ะมันซา มันก็บอกจะโดดแล้วมันกัดขาดเด้อกัดขาดเด้อ
บักอันนี้แหละบักโดย
เออ
มาโทษข่อยเฮ็ดหยังเหรอ นั่น
อุ้ยขาดเบิดเลย ขาดเบิดเลยนี่ขาดมันลุยนานเอาใจเนี่ยเอามันคือเป็นแบบนี้เอามันเอา <laughs> แม่มันลุยออกเบิดเลยมันลุยออกเบิดเลย
แม่มันนี่กูเฮ็ดบอกว่ากูก็บ่รู้เรื่องวะ